มันเล่นเราแล้ว มันเล่นเราแล้ว เดี๋ยวคลิกเลย ที่เน็ตมันมี execute นะ
Our Dragon Lane Tower is under
นั่นไง Y'bneth ตัวเดียวเลยเนี่ย โอ้โห
โอ้โหอย่างแรง
โอ้โห
เพื่อนมันบ้าจัดเลยต้นไม้
ดู ตาย มันสับแล้วมันสับแล้วสวยโจโจ้
This is the strength of the Alloy Company.
ไปไหนวะ ตาย
This is the power of technology.
ลาก่อย ตีเร็วๆหน่อยโซ่ โอ้โหมีคนเห็น มันมีคนเห็น
お前はもう死んでいる。
มีคนเห็นลาก่อย
Welcome to Arena of Valor. Get ready. Minions will be deployed in 5 seconds.
สวัสดี ครับ เกมที่มาโรมมิ่งเหมือนเดิมเจอ Y'bneth
Prepare to engage.
เจอ Y'bneth ว่ะ
แม่งผมเจอต้นไม้ว่ะโคตรเกลียดเลย
เจ อสองสามตาแล้วเนี่ย
ถึกแรงอะ
I built the Alloy Company.
เกินไปตัว
I turned it into a technological empire.
เราเคลียร์คลิปไวกว่า ส่วนมันนิดนึงไม่ได้ ก็หนี มันเล่นเราแล้ว มันเล่นเราแล้ว เสียคลิปเลยว่ะ ที่เน็ตมันมี execute นะ
Our Dragon Lane Tower is under attack.
นั่นไง
An ally has been defeated.
ตาย
You have defeated an enemy.
มันจะเอาผมได้
ได้ขึ้นมาตัวหนึ่ง ข้างบ้านเปิดเพลงด้วย ใกล้ปีใหม่แล้วนะ
Even the laboratory security is not enough to deal with all defective products.
ต้าน่าจะไปกลางนะเพื่อนหายอะ โลวะ ไม่เลย ตอนนี้เพื่อนกี่ดาวอะครับ
คุยกับใครวะ
โอ้
ข้างเราตัวเลดจะมีแค่
ผมจะ30ละจะกลับไป30
กาลี
ตอนแรกผมจะ40อยู่แล้ว ใช่ผมก็เหมือนกันแพ้รัวๆเลย
Dragon and Slayer have appeared.
สวย อย่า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 หนีอย่าหนีอย่า หน
You have
ี
ดูเอาดาร์กนะ เพื่อน
defeated an enemy.
Slayer has been defeated.
Resistance Army? They're nothing more than a mob.
ว่าย่ำแม่
ยิบเน็ตโห
Shadow
ตาย
Ultimate.
Sword!
สงสัยจะตายใช่
Shut down.
It's not finished.
Our Slayer Lane tower.
Hello my friend
I built it. I turned it into a technological
Dragon has been
สวยอ้าว ติว
An enemy has been defeated.
แพนด้าน่าจะลงมา
An enemy has been defeated.
ไม่ลงหนีผมได้กลางนะเนี่ย
เอาเลยเอาเลยเอากลางก็เอาเลย
เสียบนปะ ผมน่าจะเสียบนว่ะเพื่อน
<laughs> กลางคุ้มกว่าบน เราอยู่ล่างกันสี่ตัว อย่าเข้าไปอย่างนั้น
ไอ้เหี้ยผมเสียบนนะดิ
Your team has destroyed a tower.
ประเด็นอะ ทันเปล่าวะ ไอ้ ป้อมกู
Your tower has been destroyed.
มันไปไหน ไปไหน
เฮ้ยมันถ่ายแล้วนะมันติดคือ
ไปไหนมึงอะ
Acceleration online!
อิฟเน็ตอิฟเน็ต เชี่ย
Enemy onslaught.
โดนอะไรตายวะอีกนิดเหรอ หนีป้ายไม่น่ารอด
An ally has been defeated.
โอ้ยเหี้ยตายสับอีก2 วิ
An ally has been defeated.
สอรี่เพื่อน
All defective products.
ตายกันบานเลยเว้ย
Sword Rush!
ใช่มันไม่เหมือนทีมซี่เรานะ
ยิบเน็ตนี่ มันถึกยังไง ต้องออกตัดเลือดแล้วมั้ง
เราเล่นกันรู้ใจกันแล้วอะ
<coughs> ยิบเน็ต
เอาหมดแล้วนะ
โดนตัดเลือดแต่ตอนนี้ยังไม่สู้นะ
เพื่อนอะ
An ally has been defeated.
ตายแล้วเหรอ
มันอัดปุ๋ยมาเต็มกระสอบเลยนะ
เกือบจะตาย
Shut down.
สงสัยจะต้องออกตัดเลือดแต่รอไอเทมอย่างอื่นก่อน
An ally has been defeated.
Technology, power, and money are the standards by which this world measures everything.
ยิบเน็ตยังป่วน มันน่าจะมี carry ตัว damage สักตัวเจอยิบเน็ต ปิดมันไม่ได้นะโจ๊กเกอร์
Slayer has been defeated.
Sword Rush! Shadow Great Sword!
Sword Ring! Resistance Army? They're nothing more than a mob.
ต้องรอตัดเลือดก่อน น่าจะออกชิ้นท้ายๆ เลย
Offensive and defensive systems activated.
มันจะได้
An ally has been defeated.
ป่วนน้อยลงมีคนตายอีกแล้วซิลสับเราไม่ค่อยเข้า
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดน
มันไถ
เกือบผิด เพื่อน
This is the power of technology.
เชี่ย
Enemy ultimate.
ตายเยอะจังวะเกมนี้ตายเท่าไหร่วะเนี่ย ตาย 5
Your tower has been destroyed.
ของชิ้นแรกยังไม่มาเลย เราได้ไกอาก่อนน่าจะสบายขึ้น
ไม่ตาย
Dragon and Slayer have evolved. Ballistas have spawned.
Shinizu Bilbao.
เคเอาไหมเอาไหมเอาไหม
Your tower has been destroyed.
Holy Dragon
Y'bneth ตัวเดียวเลยเนี่ย โอ้โห
โอ้โหอย่างแรง
Acceleration online.
An
โอ้โห
เพื่อนมันบ้าจัดเลยต้นไม้
ally has been defeated. You have defeated an enemy.
โอ้แรงจริงแรงจริงตบบ้องหูแทบแตกอ่ะ แรงเกิน
I built the Alloy Company. I turned it into a technological empire.
นอกของอะไรของมันวะนะ เจ็บมากเลย
Yeah. How does the Alloy Company not have a Shadow Great Sword?
อ้าวไอ้ สู้อันตีแล้ว ได้ซิลเว้ย ได้ซิลต้องได้แล้วแหละ
Shut down.
เคลียร์แท็บเคลียร์แท็บ Y'bneth
Sword Rush!
Enemy ultimate.
เออ รีบเลย
กรรมกรกรรมกร เราเป็นโจ๊กเกอร์ carry มัน ปิดไม่ได้ต้องรอ เพื่อนด้วยนะ อ้าว
This is the power of technology!
อย่างนี้ จะตายนะสวย
Ultimate.
พี่จัดการเอง พี่จัดการเอง
Sword Rush!
พี่เล่นเป็น offlane ให้อ่ะ
Sword Ring!
กอบไฟแล้วกอบไฟแล้ว
Offensive and defensive systems activated.
มันรอดตลอดเลยนะ
เอาไหม มา
Sword ring.
จะโซนให้
Acceleration.
โซนให้อีกนิด
Shadow Great Sword.
Dark Slayer
My
โอเค
has been defeated.
prosthetics are greatly empowered.
An enemy has been defeated.
สวยจ็อกเกอร์ฆ่าซิลได้เหรอ
เสียเพื่อน
Sword Rush!
ตัวปัญหามา
แทงอยากจะแบกเหรอเพื่อน
ตอนนี้ยังไม่สู้นะรอก่อนให้มันได้ใจไปก่อน
Dark Slayer has been summoned.
Y'bneth เข้าหลังนะจ๊ะ มันสู้ดีว่ะมันสู้มือ
โอ้ย
<laughs> ยิ้มเน็ตโดนลาก
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ย เกินไปไหม ไม่ค่อยได้ใช้คิมซิ่ง
Enemy onslaught.
โอ้ยเหี้ยเอ้ยทีเดียว
มูลาดตายทีเดียวอะไรไม่ได้ครึ่งหลอด
ทีเดียวแล้วแต่ผมเต็มแม่งเลยใช่
Sword! This is the power of technology!
ไหนบอกทีเดียวมันไม่ใช่ทีเดียว
Acceleration online!
เดี๋ยวได้ฟอสเคปก็จะออก
ตีแล้วนะไอ้มูหลาดตัวเนี้ย
Offensive and defensive systems activated.
ตัดเลือดแล้ว ทีสุดท้าย
ไม่อ้อละเออย่างเขาเลยนะ ไม่ไหวไม่ไหว
ออกฟอสเคปก่อน
Technology, power, and money are the standards by which this world measures everything.
โจ๊กเกอร์ดูแลตัวเองก่อนนะไม่มีคนดันเลน
เฮ้ยได้นะเพื่อน ได้ปะ
An enemy has been
สวยเพื่อน
สวยเพื่อน
defeated.
Sword Ring! Sword Rush!
น่าจะมา กลิ่นไม่ค่อยดี ไม่มา ไม่มาเราไปช่วยกัน นี่ไง มีวาดอยู่ข้างบนต้องไปเคลียร์
Your team has destroyed a tower.
คลิปเราดันไว้ได้ป้อมด้วย นิดเดียวมันจะเกินไปไหม
Sword!
มันจะเกินไปไหม ตาย
Onslaught.
ยังไม่ได้ตัดเลือดนะเนี่ย
Enemy bloodbath.
แพนด้าฆ่าโจ๊ก
Down.
Systems activated.
หมาไอ้ใครวะเนี่ย
Double kill.
ปลาไหล มา
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
ตัดเลือดอยู่ไหนวะ
ขอตีสแต็กของที่
หายากจัง เจอแล้ว มา
This is the power of technology.
<laughs> ซิลครึ่งหลอด เกินครึ่ง 60
Team has destroyed a tower.
เลือดเราเต็ม อะไรก็ได้มาตอนนี้มา
Acceleration online.
เราไปแอบดันคลิปก่อน มันไม่มาเราตี นะ
Your team has destroyed a tower.
รีบมาว่ะ
Sword Rush!
อืมไม่ตายเพื่อน ฝ่ายครึ่งหลอดอ่ะ
เอาป้อมก่อน สวมวิญญาณออฟเลนแป๊บนึง
Even the
Your team has destroyed a tower.
โอ้
defective products.
ใจเย็นๆ
Holy Dragon has been defeated.
My prosthetics are greatly empowered.
จะมาฆ่ามอทอสเนี่ยนะ ข้างบ้านเปิดเพลงว่ะ
An ally has been defeated.
โอ้ยอย่างแรง
Enemy double kill.
โอ้อะไรวะน่ะ
เอลซุ เอลซุเอลซุไม่ถึงอ่ะ เยอะไปไหม
วิ่งไปกำลังจะไปปาดตายห่าแล้ว ตัวเดียวสู้ยิง มันอันติก็ดีนะ
ใจมากกาลียิงโซนให้ ซ่ายิงเน็ตซ่า รอก่อนอีกไม่กี่ อึดใจ
I built the Alloy Company. I turned it into a technological empire.
ซ่า
Shadow Great Sword!
เราถึกมากเลยนะตอนเนี้ย <laughs> ซ่าเหรอซิลซ่าซิล
Offensive and defensive systems activated.
ตาย มันสับแล้วมันสับแล้วสวยจ็อกเกอร์
This is the strength of the Alloy Company.
ไปไหนวะ
An ally has been
ตาย
This is the power of
defeated.
ลาก่อย
technology.
Double kill.
Infinite Slayer has appeared.
แค่ยืน เฉยๆมันก็ตายแล้ว
Prepare for the final battle.
น่าจะได้ดาร์กนะ มันมาพาดหน้าบ้านมา <coughs> ตีเร็วๆหน่อยอินโซ โอ้มันมีคนเห็น มีคนเห็น
An enemy has been defeated.
มีคนเห็นลาก่อย
Slayer has been defeated.
Legendary!
Everything is going as planned.
เลเจนเลย ตายห้า
Our Infinite Slayer is pushing.
ห้าวนะไอ้เหี้ยตาย ไป
Double kill!
ได้ตัดเลือดทุกอย่าง ขี้ใคร จากฟิตเนสจอมป่วน ฟิตเนสจอมป่วน
Your team has destroyed a tower.
ใครก็ได้มา
Is the power of technology.
ใครก็ได้มา
An enemy has been defeated.
ใครก็ได้มา ขอค่าหน่อย ขอค่าก่อนขอค่าก่อน
Double kill!
จบจบจบ ฟิตเนสจอมป่วนวันนี้เจอบ่อย
Victory!
Developing prosthetics is the direction of human progress.